ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่องฝันเห็นพระธุดงค์นั่นเองนะคะ ชายหญิงท่านใดที่ฝันเห็นพระธุดงค์ฝันเห็นท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกราบนมัสการ หรือเห็นท่านเดินธุดงค์ผ่านประมาณนี้นะคะ ในความฝัน ว่ากันว่าฝันแบบนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีแก่ตัวเอง เป็นนิมิตหมายที่ดีแก่ผู้ฝัน เพราะว่าฝันเห็นพระนั้นถือว่าดีมากๆ แต่ก็ยังมีเรื่องที่จะต้องระวังนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกกล่าวกัน เชื่อกันนะคะว่าถ้าเกิดคนเราฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบุคคลที่เรากราบบูชาอาจจะรู้สึกดีใจไว้ก่อน เพราะว่าฝันแบบนี้เป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง โดยเฉพาะเวลาที่ถ้าเกิดใครก็ตามที่ฝันเห็นพระสงฆ์ว่ากันว่าชีวิตของคุณถ้าเกิดช่วงนี้มีอุปสรรคอยู่ อุปสรรคหรือปัญหาที่คุณพบเจอจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ให้อดทนค่อยๆใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหา รับรองเลยค่ะ อะไรที่คุณหนักใจอยู่ อะไรที่ติดติดขัดขัดอยู่ เรื่องร้ายก็จะกลับกลายเป็นดี ใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ ใครที่กำลังเจ็บป่วยหรือบาดเจ็บมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆว่ากันว่าจะดีขึ้นที่เจ็บก็จะหายที่ป่วยก็จะหายประมาณนี้นะคะ เรื่องความรักว่ากันว่าฝันแบบนี้เจอเนื้อคู่ หรือคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วที่รอคอยบุตร โอกาสที่ภรรยาจะท้องหรือตัวคนฝันถ้าเกิดเป็นผู้หญิงนะคะ รอคอยบุตรอยู่ โอกาสที่คุณจะท้องก็มีสูงมากๆนะคะ แล้วก็ความฝันนี้มีเรื่องที่จะต้องระวังนะคะ เพราะว่าเพื่อนสนิทมิตรสหายอาจจะทำให้คุณเดือดร้อน ฝันแบบนี้ถือว่าเป็นลางเตือนไว้ก่อนนะคะ อาจจะมีคนนำปัญหาเล็กๆน้อยๆมาให้ทำให้คุณเดือดร้อนโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจนะคะ การงานการเงินบ้าง การงานอะไรที่เป็นอุปสรรคที่ผ่านมากำลังจะถูกแก้ไขกำลังจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ งานหนักอยู่ช่วงนี้ก็อาจจะเบาบางขึ้น อาจจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้น การเงินก็เช่นกันนะคะ ถือว่ากำลังจะดีขึ้นแล้วให้อดทนนิดนึงนะคะ สำหรับท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเงินอยู่ ใครที่อยากลงทุนค้าขายช่วงนี้สามารถทำได้นะคะ ฝันแบบนี้โอกาสที่จะมีเงินมีทอง มีเงินเก็บ มีเงินจากการค้าขาย มีเงินจากการลงทุน มีมากๆเลยนะคะ เรื่องอื่นที่จะเตือนยังไม่มีนะคะ โอกาสที่จะถูกหวยรวยเบอร์มีไหม ถามเรื่องโชคลาภ มีแน่นอนนะคะ ฝันแบบนี้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ฝัน ตัวเลขนำโชคได้แก่ เลขเจ็ด เลขสี่ เลขเก้า แล้วก็เลขแปดนะคะ เลขเจ็ด เลขสี่ เลขเก้า และก็เลขแปด เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า เจ็ดแปด สี่เก้า แล้วก็สี่แปด หรือเก้าแปด อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถือว่าเป็นตัวเลขนำโชคเกี่ยวกับความฝันนี้นะคะ ทำบุญรับโชค สวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ฝันร้ายก็จะได้กลายเป็นดี ฝันดีก็จะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ